สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพามาทำรวมนึ่งสี่อย่างสูตรทำขายกำไรดีค่ะ พร้อมเคล็ดลับวิธีการจัดเรียงใส่กล่องยังไงให้ออกมาดูสวยงามน่าซื้อน่าทานแบบนี้เลยนะคะ อร่อยดีมีประโยชน์ค่ะ ทำไม่ยาก นี่รับรองขายได้ขายดีมีกำไรแน่นอนค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตั้งหม้อน้ำพอร้อนพอเดือดใส่เกลือลงไปค่ะ คนให้เกลือละลายดีค่ะ พอเกลือละลายดีแล้ว ใส่กล้วยน้ำว้าของเราลงไปได้เลยค่ะ พอต้มกล้วย ครบเวลา สามสิบ นาทีได้แล้วนะคะ จะเห็นว่ากล้วยแตกแบบนี้เลย แสดงว่าสุกใช้ได้แล้วค่ะ ให้เราปิดเตาแล้วก็ตักไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เป็นเคล็ดลับทำให้กล้วยเหนียวหนึบอร่อยดีเลยค่ะ นำกล้วยที่เราต้มสุกได้ที่ดีแล้ว น็อกน้ำเย็นไว้ให้คลายความร้อนดีก่อนนะคะ ต่อไปก็ต้มข้าวโพดค่ะ ตั้งหม้อน้ำพอร้อนใส่เกลือลงไปค่ะ คนให้เกลือละลายดีค่ะ พอเกลือละลายดีแล้ว ใส่ข้าวโพดหวานลงไปค่ะ เลือกที่สดใหม่ฝักใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ใบเตยเพิ่มความหอมนะคะ ต้มต่ออีก สิบถึงสิบห้า นาที หรือจนกว่าข้าวโพดของเราจะสุกได้ที่ดีเลยค่ะ พอต้มข้าวโพดครบเวลา สิบห้า นาทีได้แล้วนะคะ ข้าวโพดก็สุกได้ที่ดีแล้วค่ะ จะส่งกลิ่นหอมออกมาเลยนะคะ เม็ดตึงใหญ่สวยน่ากินสุดๆเลยค่ะ พอสุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดเตาตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็นไว้ค่ะ น็อกน้ำเย็นไว้ให้คลายความร้อนดีก่อนนะคะ นำมันม่วงที่เราปอกเปลือก มาล้างทำความสะอาดออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยนะคะ นำมันม่วงล้างพักเสด็จน้ำไว้ เทใส่ลงไปเลยค่ะ นำฟักทองที่เราผ่าไว้ มาขัดขัดถูถูตรงเปลือก เอาขี้ดินขี้โคลนที่ติดมาด้วยออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยนะคะ แล้วก็ ล้างสักสองสามน้ำพักสะเด็ดน้ำไว้ ให้ดีแบบนี้เลยค่ะ นำฟักทองที่ล้างไว้มาเทใส่ลงไปในซึ้ง เกลี่ยออกให้ทั่วดีค่ะ ฟักทองกับมันม่วงนึ่งพร้อมกันได้สองชั้นได้ค่ะ แต่ให้เอาฟักทองไว้ชั้นบนนะคะ เดี๋ยวน้ำของมันม่วงจะหยดใส่ฟักทองไม่สวยค่ะ ปิดฝาซึ้งนึ่งต่ออีก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที หรือจนกว่ามันม่วงกับฟักทองของเราจะสุกเหนียวนุ่มได้ที่ดีเลยนะคะ แล้วแต่ขนาดของแต่ละคนที่ทำด้วยค่ะ พอนึ่งมันม่วงกับฟักทองครบเวลา สามสิบ นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ นี่ ถ้าสุกแล้วจะมีกลิ่นหอมออกมาเลยค่ะ ให้เราปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นค่ะ พักไว้ให้คลายความร้อนดีก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดลงกล่องกันค่ะ กล้วยที่เราต้มแล้วก็ปอกเปลือกพักให้แห้งดีนะคะ นำมา ผ่าแบ่งครึ่ง แบบนี้ค่ะ นี่ กล้วยของเราก็จะเหนียวหนึบไม่ดำไม่ฝาด อร่อยดีเลยล่ะค่ะ ข้าวโพดที่เราต้มพักสะเด็ดน้ำไว้แห้งดีแล้วนะคะ นำมีดเล็กๆคมๆ มาฝาน ให้เป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ เวลาหยิบจัดเรียงใส่กล่องจะได้สวยงามน่าทานนะคะ ตั้งกระทะเปิดเตาไฟอ่อนใส่งาขาว แล้วก็งาดำลงไปค่ะ คั่วด้วยไฟอ่อนค่ะ ให้งาสุกหอมได้ที่ดีเลยนะคะ พอคั่วจนงาสุกเหลืองได้ที่ดีแล้ว ปิดเตานำไปเทใส่ชามพักไว้นะคะ ต่อไปให้เรานำมะพร้าวอ่อนมาขูดเป็นเส้นเล็กใหญ่ตามชอบได้เลยค่ะ พอขูดมะพร้าวเป็นเส้นฝอยๆ แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำเกลือ มาโรยใส่ลงไปค่ะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว ให้นำไปนึ่งให้สุกประมาณสักสิบนาทีได้นะคะ แต่ใครทำแล้วทานเลย ไม่ต้องนึ่งก็ได้ ทานสดๆแบบนี้ก็หอมมันอร่อยดีเหมือนกันนะคะ เลือกเอาตามชอบได้เลยค่ะ พอเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาจัดเรียงใส่กล่องกันนะคะ วันนี้แพรวใช้กล่องเหลี่ยม ที แอล ขีดหนึ่งศูนย์สี่ ซี ค่ะ จัดเรียง ฟักทองใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยมันม่วงค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ ก็ตามด้วยข้าวโพดนะคะ พอเราจัดเรียง ทุกอย่างใส่กล่องครบดีแบบนี้แล้วนะคะ นำมะพร้าวขูดที่คลุกเกลือไว้ มาโปะ แต่งหน้าใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความหอมมันอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็โรยด้วยงาขาวงาดำที่เราคั่วไว้ค่ะ ใครจะแยกใส่กับน้ำตาลไปก็ได้ หรือโรยแบบนี้ไปก็ได้ ปรับได้ตามชอบตามถนัดเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วค่ะ เวลาขายแพรวจะขายคู่กับน้ำตาล ผสมกับงาขาวงาดำที่เราคั่วไว้ด้วยนะคะ ใส่ถุงไปแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เวลาจะทานก็โรยน้ำตาลลงไป บางคนเขาไม่ทานน้ำตาล เขาก็จะไม่โรยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ รวมนึ่ง ฟักทองมันม่วง กล้วย แล้วก็ข้าวโพด โรยหน้าด้วย มะพร้าวขูดคลุกเกลือ งาขาวงาดำคั่ว ใครชอบหวานก็โรยน้ำตาลเพิ่มไปค่ะ เวลาทานทุกอย่างคู่กันเข้ากันเข้ากัน อร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ อิ่มอร่อยอยู่ท้อง มีประโยชน์ดีด้วยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ สำหรับใครมองหาอาชีพอยู่ รวมนึ่งเป็นอะไรที่ทำไม่ยาก แต่จะทำยังไงให้ออกมาดูสวยงามน่าซื้อน่าทานแบบนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ